สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 7-13 มีนาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ได้รับความรักความอบอุ่นนะคะ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะราบรื่นก้าวหน้า อาจจะมีข่าวเรื่องของโชคลาภ เรื่องของหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ รวมกระทั่งข่าวสารที่คุณรอคอยนะคะ ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ถ้าใครมีคู่แข่งก็เป็นสัปดาห์ที่มีชัยเหนือคู่แข่งได้ง่ายนะคะ การงานภาพรวมนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ หรือว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่ เป็นช่วงที่ต้องรักษาหรือว่าดูแลฟูมฟักให้ดีนะคะ ก็มีเกณฑ์เอาชนะคู่แข่งหรือว่าไปรอดนะคะ ทำให้มีกำไรสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้น หรือมีเกณฑ์ที่ถ้าทำงานประจำก็ได้ปรับตำแหน่ง มีโชคเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้น การเงินนะคะ ได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณเคยทำไว้นะคะ ได้รับ รายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายช่องทางก็เป็นไปได้นะคะ การเงินมีเกณฑ์งอกเงยจากสิ่งที่คุณลงทุนไว้นะคะ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีนะคะ ก็พร้อมที่จะสู้เอาชนะอุปสรรคต่อไป คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของความรักที่รอคอยมานาน อาจจะมีจิตใจที่ตรงกัน สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้ประกาศข่าวดีนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน มีความสุขในครอบครัว ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวสิงห์ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ